กล่าวคำว่าสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอาและเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ครับวันนี้นะครับเพชรกล้ามีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับ ขอนำเสนอนะครับ มีดยุคต้นๆนะครับ ของหลวงปู่ศุข1เล่มหลวงพ่อรุ่ง1เล่มแล้วก็ของหลวงพ่อเดิม2เล่ม ที่ลักษณะคล้ายคลึงกันคือด้ามทำจากเขากวางนะครับ ทั้ง4เล่มเลยนะครับ ด้ามเขากวางฝักไม้นะครับ ทั้ง4เล่มเป็นมีดยุคต้นๆเลยนะครับผม เล่มแรกนะครับ จะมีความยาวนะครับ เท่าควานช้างนะครับ ของหลวงปู่ศุขนะครับ ความยาวฝักรวมด้ามจนถึงปลายสุดเนี่ยอยู่ที่ 20 นิ้วนะครับผม เป็นมีดของหลวงปู่ศุขนะครับเผื่อท่านใดสนใจนะครับ ก็อย่าลืมนะครับผมติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ ที่ 0610591663 นะครับ 0610591663 นะครับไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ เรามาชมเล่มแรกนะครับ เป็นของหลวงปู่ศุขนะครับ หรือ ในหนึ่งที่มีฉายานะครับ มีดปราบ สะกด พญากุมพีนะครับนี่นะครับ ของหลวงปู่ศุขแห่งวัดคลองมะขามเฒ่านะครับ นี่นะครับ มีดสะกดพญากุมพีนะครับปราบพวกผีพายนะครับ ที่ได้มานะครับเล่มนี้นะครับมาจากคุณตานะครับ ครอบครัวของท่านนะครับ ท่านจะอยู่ ติดแม่น้ำนะครับ ท่านจะมีอาชีพประมงนะครับนี่นะครับ ท่านจะพกลงน้ำตลอดนะครับ เพราะว่า มันเป็น เขาเป็นมีดยังไงครับ เป็นมีดที่แบบมาทางสะกดพญากุมพีพูดผีพายทางน้ำนะครับนี่ท่านจะพกลงน้ำตลอดนะครับ ไปกับเรือนะครับ ความยาวฝักรวมด้ามอยู่ที่ 20 นิ้วนะครับ เฉพาะใบมีดอยู่ที่ 11 นิ้วนะครับ เป็นมีดยุคต้นๆของหลวง ปู่ศุขเลยนะครับผมนี่นะครับ ฝักทำจากแก่นไม้คูนนะครับผม นี่นะครับ ออกสีส้มเหลืองเหลืองนวลๆนะครับ รัดด้วยหวายนะครับผม นะครับ ปราบพญากุมพีสะกดพญา กุมพีนะครับ ของหลวงปู่ศุขนะครับ ดูใบมีดนะครับ ใบมีดจะไม่ขึ้นสนิมนะครับ เขาจะออกสี ดำอมเขียวนะครับ เขียวแวววาวนะครับผมเนี่ยครับอักขระพระคาถานะครับ เต็มใบนะครับ ความยาวอยู่ที่ 11 นิ้วนะครับ สันมีดหนานะครับผม เห็นไหมครับ สันมีดจะหนานะครับ นี่ครับ นี่ครับใบมีดไม่ขึ้นสนิมนะครับดูข้างนะครับข้างแห้งนะครับ แน่นไม่โยกไม่คลอนนะครับผม นี่นะครับ จะไม่ค่อยพบเจอนะครับเทพสัตตาของหลวงปู่ศุขวัดคลองมะขามเฒ่านะครับ นี่นะครับ ที่ผมได้มาคือคุณตาท่านก็ชราภาพมากแล้วนะครับ ที่ท่านปล่อยมานะครับ ท่านก็เลิกอาชีพหาปลาแล้วนะครับลงน้ำแล้วนะครับ พุทธคุณของหลวงปู่ศุขนะครับภูตผี นะครับ เที่ยวขอสัตว์ร้ายนะครับสัตว์มีพิษนะครับ พญากุมพี นะครับ แคล้วคลาดนะครับผมมาชมเล่มที่2นะครับ เล่มที่2เขากวางนะครับด้ามเขากวางฝักไม้เช่นกัน เป็นมีดยุคต้นของหลวงพ่อลุ่งนะครับ หลวงพ่อลุ่งนะครับเป็นด้ามเขากวางนะครับ ฝักรวมด้ามยาวอยู่ที่15นิ้วนะครับ เล่มนี้นะครับ หลวงพ่อลุ่งนะครับ หลวงพ่อลุ่ง พุทธคุณของหลวงพ่อลุ่งก็ นะครับพูดผีนะครับ ปีศาจนะครับสิ่งชั่วร้ายลมเพลมพัด นะครับ คุณไสยมนต์ดำนะครับ ก่อนที่ท่านจะมาสร้างวัดอยู่ที่หนองสีนวลนะครับท่านก็ได้ใช้มีดหมอนะครับลงอาคม ไล่ขับไล่ ผีพายในหนอง สีนวลนะครับที่ท่านจะมาสร้างวัดสร้างหมู่บ้านใหม่ๆนะครับ ต้นตำรับของท่านเลยนะครับ ดูสภาพไม้นะครับ นี่นะครับไม้ อายุ100 ปีนะครับ ใบความยาวของใบมีดนะครับผม ใบมีดเล่มนี้ยาวอยู่ที่8 นิ้วครึ่งนะครับเห็นไหมครับ นี่ครับ ยุคต้นๆนะครับของหลวงพ่อรุ่งหลวงพ่อเดิมนะครับจะไร้รูปแบบนะครับผม ลวดลายจะไม่ค่อยเด่นชัดจะไม่มีเยอะนะครับเห็นไหมครับเสมาเปลวเพลิงของท่านนะครับ ลายเล็บจิกนะครับผม นี่นะครับ ตัวยาว นะครับ ความยาว8 นิ้วครึ่งนะครับใบมีดแห้งนะครับไม่ขึ้นสนิม นะครับ มีแต่คราบไคลธรรมชาติจับกันนะครับ ข้างก็แห้งนะครับ นะครับข้างเก่านะครับ แน่นไม่โยกไม่คลอนนะครับเห็นไหมครับ ใบ มีดสะท้อนแสงสีเขียวนะครับที่มี ส่วนผสมจากเหล็ก พุทธคุณเหล็กอาถรรพ์ต่างๆนะครับหลากหลายชนิดนะครับตามตำรานะครับที่มาสร้างเป็นมีดหมอนะครับ ท่านใดสนใจก็อย่าลืมติดต่อสอบถามเข้ามานะครับผม มาชมเล่มที่3นะครับเป็นเทพสัตตาของหลวงพ่อเดิมนะครับยุคต้นๆของท่านเลยนะครับ ฝักรวมด้ามอยู่ที่12นิ้วนะครับปลายสุดของเขานะครับเขากวางนะครับที่ทำเป็นด้าม เนี่ยครับดูไม้นะครับ ให้สังเกต ผมก็ลืมบอก เนี่ยครับกันรัดด้ามตัวนี้เป็นทองเหลืองนะครับ2เล่มแรกนะครับของหลวงปู่ศุขและของหลวงพ่อรุ่งในกันรัดด้ามเป็นเหล็กนะครับผม นะครับแต่เล่มนี้เป็นทองเหลืองนะครับของหลวง พ่อเดิมนะครับเล่มนี้นะครับเนี่ยครับ ตรง โคนฝักจะมีตะกรุดนะครับเห็นไหมครับเนี่ยครับห้อยตะกรุดไว้นะครับ ดูสภาพไม้นะครับ เก่าจริงนะครับถึงจริงนะครับ นี่นะครับ ทันยุคหลวงพ่อแน่นอนนะครับสบายตาสบายใจเลยครับถ้าเป็นมีดรุ่นนี้นะครับ นี่นะครับ ความยาวของใบมีดนะครับอยู่ที่6นิ้วนิดๆนะครับผมเห็นไหมครับ ผ่านการใช้งานมานะครับตามพิธีกรรมต่างๆนะครับ เป็นลายน่องสิงนะครับเห็นไหมครับ นี่นะครับ ใบมีดแห้งนะครับไม่ขึ้นสนิมนะครับผมออกสีดำสีเขียวนะครับเห็นไหมครับจะมีสีเขียว ดูชัดๆสีเขียวจะสะท้อนขึ้นมานะครับผม นี่ครับ ข้างกันแน่นนะครับไม่โยกไม่คลอนนะครับ ต่อไปนะครับเดี๋ยวซูมใหม่นะครับ กล้องไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับผมนี่แหละครับ ใจก็อย่าลืมติดต่อสอบถามเข้ามานะครับมาชมเล่มสุดท้ายนะครับความยาวฝักรวมด้ามนะครับ เห็นไหมครับจะอยู่ที่11นิ้วนะครับเล่มนี้นะครับ นะครับ เขากวางเช่นกันนะครับ กันรัดด้ามนะครับหรือปอกรัดด้ามเป็นทองเหลืองนะครับผม นี่ครับ เป็นรัดด้วยทองเหลืองนะครับผม ดูไม้นะครับดูหวายรัดฝักนะครับเห็นไหมครับสภาพหวายรัดฝักนะครับ นี่ครับเดิมๆพร้อมมีดเลยนะครับผม ใบมีดนะครับมีความยาว เล่มนี้อยู่ที่5นิ้วนะครับ นี่นะครับ เป็นลายน่องสิงเช่นกันนะครับเห็นไหมครับดูเนื้อมีดนะครับ เห็นไหมครับ คราบไข่ธรรมชาติจับนะครับร่องเลือดลึกนะครับลวดลาย ดูความเก่าค่ำคล้าของเขานะครับ เป็นลายน่องสิงนะครับผม ดูข้างนะครับดูความเก่าจากข้างก็ได้นะครับ แห้งแน่นไม่โยกไม่คลอนนะครับผม นี่นะครับ เป็นลายน่องสิงนะครับเก่าๆเดิมๆนะครับ ท่านใดสนใจเล่มไหนนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ ผมที่เบอร์ 061 059 1663 นะครับไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ แอดไลน์เข้ามาพูดคุยสอบถามได้นะครับ ท้ายนี้นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ พบกันใหม่นะครับ ผมคลิปหน้าสวัสดีครับ